เปิดค่าตัวนักร้องสาวตั๊กแตนชลดา-จ๊ะนงผณี แต่ละคนจ้างร้อยเล่นล้าน งานนี้ดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆจริงๆค่ะสำหรับประเด็นดราม่าสุดร้อนแรงของนักร้องสาวจ๊ะนงผณี และรุ่นพี่อย่างตั๊กแตนชลดา ที่ได้ออกมาโต้กันเดือดหลังมีดราม่าคิวงานขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกันเกิดขึ้น จนทำเอาชาวโซเชียลต่างออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นโซเชียลแถมยังแบ่งฝ่ายกันอีกด้วย และวันนี้เราจะพาทุกคนมาส่องค่าตัวของทั้งคู่กันค่ะ ซึ่งตั๊กแตน หลังจากออกจากค่ายใหญ่แกรมมี่โกลด์เธอได้รับงานเองพร้อมเป็นนักร้องอิสระ แต่ค่าตัวของเธออยู่ที่ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งตอนนี้ทางเอสุภชัยได้ซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้เธอแล้วเป็นเวลา หนึ่ง ปี ส่วนทางด้านสาวจ๊ะ เธอยังมีค่าตัวสูงถึง สองแสน บาท แต่ก็ต้องบอกเลยว่าสมราคาค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่สาวจ๊ะเดินทางไปมอบความสุขให้กับแฟนๆ เธอก็จัดหนักจัดเต็มไม่ทำให้เจ้าภาพผิดหวังเลย ค่าตัวแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆ